ค่ะพบกับแอมที่ช่องแอมขายฟอร์ดเครดิตดีฟรีดาวค่ะ เดี๋ยววันนี้แอมจะพาทุกคนไปดูนะคะ Everest ตัว titanium ขับสองมีแต่งอะไรกันบ้าง และมีออปชันอะไรบ้าง และราคาพิเศษราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะด้านหน้านะคะ ใส่เป็นตัวชุด victor นะคะ ตัวกันชนหน้าจะเป็น victor นะคะ ด้านล่างตัวนี้นะคะ ส่วนกระจังหน้าตัวนี้พิเศษนะคะ จะเป็นกระจังหน้า FORD ค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟ AUX lamp นะคะ แล้วก็ไฟด้านหน้า สาม จุดเนี่ย จะไม่เหมือนคันอื่นๆเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมอะคริลิกสีดำค่ะ ด้านบนฝากระโปรงจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ครอบไฟหน้าดำเงาค่ะ มาพร้อมเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรอบคันกันนะคะ มาในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะ คิ้วล้อตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อ สี่ นิ้วนะคะ จัดทรงแบบนี้เลยนะคะ ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กตัว ดำเงาก้านเขากวางนะคะ ขนาด สองเจ็ดห้าห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ มาพร้อมยางดีเซนติไทนะคะ เป็นยางทั้งออฟโรดและออเทเลนได้ทั้งคู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันค่ะ ตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนบันไดข้างนะคะ ด้านข้างก็จะเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ คิ้วกันสาดติดมาพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ ตัว Everest ตัว titanium นะคะ สังเกตได้นะคะราวหลังคาด้านบนนะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัวขอบคิ้วประตูก็จะเป็นสีโครเมียมทั้งหมดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าชอบแบบเดิมๆนะคะ ไม่ได้เปลี่ยนค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันที่ด้านท้ายรถนะคะ ตัวท้ายรถนะคะ พิเศษตรงที่ด้านท้ายรถนะคะ ตัวกันชนท้ายนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือก ท่อหลอกตัวนี้เป็นท่อเลขแปดนะคะ Infinity ค่ะหล่อๆเป็นชุดvictorแบบนี้กันเลยค่ะ ด้านไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายของตัว Everest ตัวนี้จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอมพาทุกคนไปดูด้านในกันนะคะ ว่าภายในตัว Everest ตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะอ่ามาเริ่มกันที่ตัวด้านหน้าเลยค่ะ มีความหรูหรานะคะ ด้านตัวคอนโซลหน้านะคะ มีไฟ แอล อี ดี สีฟ้านะคะ ตัวนั่นหน้าจอจะเป็นหน้าจอขนาดสิบจุดอ่าไม่ใช่ หน้าจอจะเป็นขนาดใหญ่แล้วนะคะ สิบสอง นิ้วนะคะ หน้าจอกลาง สิบ นะคะจุดหนึ่ง ตัวนี้มาพร้อม Wireless Charge นะคะ ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเกียร์จะเป็นเกียร์แบบนี้นะคะ จะเป็นหัวเกียร์ปกติแบบนี้เลยค่ะ จะยังไม่ใช่ตัวเกียร์ e-shifter ไฟฟ้านะคะ แต่ว่าให้เบรกมือไฟฟ้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ ช่องวางแก้วน้ำก็อยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็มีตรงนี้อีกจุดหนึ่งค่ะ นี่มีมีพร้อมกันทั้งสองข้างเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวแอมจะพาทุกคนไปดู ฝั่งคนขับนะคะ โอเค ค่ะ ตัวนี้นะคะในส่วนของด้านคนขับนะคะ ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ หน้าจอตัวนี้นะคะ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ตัวแอร์แล้วก็ตัวนี้เป็น Push Start นะคะ ไฟควบคุมตัวควบคุมไฟทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวที่วางแก้วอีกข้างหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู อ๋อ นี่ค่ะ อันนี้ตรงข้างฝาอ่าตรงข้างประตูนะคะ ก็จะมีตัวไฟ แอล อี ดี สีฟ้าแบบเมื่อกี้นี้นะคะ เช่นเดียวกันเวลาเปิดปิดนะคะ โอเค คันนี้เนี่ยยังไม่ได้เตรียมปูผ้ายางให้ลูกค้านะคะ แต่ว่าก็เตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวแถวสองผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวปลั๊กนะคะ ปลั๊กไฟบ้านนะคะ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะคะ พร้อมกับตัว ยู เอส บี ค่ะ มีตัวปรับพัดลมนะคะ แอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าตัวแอร์เนี่ยก็จะควบคุมผ่านทางด้านหน้าเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวแอมพามาดูท้ายรถค่ะ ตัวนี้นะคะด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายจะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ อัตโนมัตินะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่มีตัว click sensor นะคะ เพราะว่า Ford เนี่ยตัดระบบนี้ออกไปเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ภายในจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ลูกค้ามีการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เราก็คืนกระจังหน้าเดิมให้กับลูกค้านะคะ นี่ค่ะ ตัวไฟฟ้าจะเป็นแบบนี้เลย นี่ เป็นยังไงบ้างคะ แต่งหล่อแต่งดุกันเลย ตัวนี้นะคะแคมเปญพิเศษนะคะ ตอนนี้มีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะหรือว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้เป็นดอกเบี้ยราคาพิเศษ แต่ว่าพร้อมกับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ แอมจัดให้จัดเต็มเลยค่ะ ส่วนราคานะคะ Everest Titanium เนี่ยจะอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ถ้าเป็นสีขาวมุกเนี่ยจะต้องเพิ่ม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ หรือลูกค้าอยากได้แบบไหนสามารถทักหาแอมได้เลยนะคะ ยินดีทำข้อเสนอให้ลูกค้าทุกแคมเปญกันเลยค่ะ ยังไงกันบ้างคะกับเจ้า Everest Titanium คันนี้แต่งหล่อจัดหนักจัดเต็มกันเลย ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้แคมเปญพิเศษนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าดอกเบี้ยพิเศษพร้อมชุดแต่งนะคะ สามารถทักแอมได้มาสามารถทักแอมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สี่ สาม หก สอง หก หรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านนี้ทักไลน์แอมมาได้เลยนะคะ แล้วแอมจะเสนอแคมเปญสุดพิเศษให้ค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะว่าแอมจะพาไปดูรถรุ่นไหน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย